ข้าพเจ้าได้สดับมาดังนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภา
ดึงหูห้าครั้งโยม
ค
ทำเสียงด้วยโยมเด็กอนุบาลทำเสียงได้อนุบาลชัยภูมิบอกดึงหูห้าครั้งจึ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 ง น่ารักมากเลยอ่ะโยมลองทำสิดึงหูห้าครั้ง ผมไม่น่าเชื่อว่าจะกล้าทำนะโยมเนาะ ดึงหูห้าครั้ง เออดึงให้ดังกว่านี้ ดึงใหม่อีกที ดึงให้ดีกว่าเดิม นั่งตัวตรงห้าครั้งเออ เวลาเราทำแล้วชีวิตเรามีความสุขไหมโยม รอยยิ้มมีความสุขเสียงหัวเราะหลั่งสารอะไรออกมา เอนโดฟินสารแห่งความสุขออกมาอารมณ์ดีกับอารมณ์เสียเลือกอารมณ์ไหนโยม อารมณ์ดีอย่าไปเลือกอารมณ์เสียนะโยมนะคนไหนมีอารมณ์เสียในแต่ละวัน สามชั่วโมง มีไหมโยม ในหนึ่งวันมาทำงานแปดชั่วโมงเนี่ยสามชั่วโมงอารมณ์เสียมีไหมมีมาจากโรงพยาบาลเราทั้งหมดเลยใช่ไหม อ่ะวันนี้ตกลงจะฟังบรรยายถึงกี่โมงโยม ตกลงถึงกี่โมงวันนี้ เอากี่โมงนี้ สี่ทุ่มไปเลย โยมขึ้นเอ่อขึ้นเวรไหนเนี่ย เวรบ่ายหรือเวรดึกเออถึงดึกเลยใช่ไหม เอาแบบนี้แล้วกันเนาะเอาสี่โมงแล้วกันเนาะโยมเนาะสี่โมงแล้วกันเนาะ เออเอามีกติกาแล้วกัน ถ้าเกิดแพ้พระอาจารย์ก็ฟังไปถึงหกโมงเย็นเลยเนาะ ถ้าเกิดชนะก็ฟังสี่โมงจบเลยอ่ะมีกติกาเล่นเกมนี้แล้วกันฝึกสติกันก่อนโยมอ่ะปรบมือสามครั้ง ปรบเข่าสามครั้ง อ่ะลุกขึ้นยืนโยมลุกขึ้นยืนเออรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวปรบมือสามครั้ง ปรบเข่าสามครั้ง อ้าวนั่งลงได้เออ นะโยมเนาะปรบมือสามครั้ง ปรบเข่าสามครั้ง เอาลุกขึ้นยืนอ่ะยืนแล้วหายใจเข้าลึกๆอ่ะยืนแล้วหันหลังมาทางโน้นโยม หันหลังโอ้แสดงว่ามีสติอ่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยโยม บางคนกำลังจะหันหน้าไป ตอนนี้หันหลังอยู่ใช่ไหมโยมหันหลังอยู่ใช่ไหมถูกต้องนั่งลงได้โยมเอ มีสตินะ แสดง มันบอกว่าให้หันหลังหันหน้าไปเฉยเลยโยม เออแสดงว่าเรามีสตินะโยมนะสติมาปัญญา สติเจริญต้องเกิดปัญญาสติเจริญฝ่ามือซ้ายยกฝ่ามือขวาตั้งฉากโยมฝ่ามือขวาตั้งฉากอ่าพร้อมที่จะตบตีกันนะฝ่ามือขวาตั้งฉากโยม ฝ่ามือขวาเอออ่าง่ายฝ่ามือซ้าย สมมติกันในคู่ตัวเองโยมคนหนึ่งเป็นสัตว์บกคนหนึ่งเป็นสัตว์น้ำสมมติกันโยม คนไหนเป็นสัตว์บกคนไหนเป็นสัตว์น้ำเอาสัตว์บกยกมือขึ้นโยมสัตว์บกสัตว์น้ำยกมือขึ้น พระอาจารย์พูดถึงสัตว์อะไรก็ตามเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ ให้คนที่ พระอาจารย์กำลังพูดถึงอยู่สัตว์เหล่านั้นที่พระอาจารย์พูดถึงไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำให้คนนั้น ตีมือเพื่อนให้ได้ อ่าตีมือเพื่อนเลย แล้วก็เพื่อนพยายามชักออกให้ได้อย่าให้เพื่อนตีนะ อย่าให้เพื่อนตีได้โยมนะ เอาพร้อมยังโยมพร้อมยังสัตว์บกสัตว์น้ำรู้แล้วโยมนะอ่ารู้แล้วติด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 บราโว บราโวสัตว์อะไร สัตว์อะไรโยม สัตว์น้ำโอ้ ง่ายนิดเดียว มาใหม่โยมมาใหม่ติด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 จิงโจ้ จิงโจ้สัตว์บก ติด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 เสือ เสือสัตว์บก ปลาช่อน คนไม่ยอมตีเพื่อนเลย เออ ทำไมยอมไป ติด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 ช้างน้ำ หันหน้ากลับมาเดิมโยมหันหน้ากลับมาเดิมอ่ะสร้างมนุษยสัมพันธ์สี่แบบหันหน้ากลับมาเดิม หันหน้าหากันเหมือนเดิม เอาจับมือเพื่อนสองข้างโยมจับมือเพื่อนสองข้างอ่ะสร้างมนุษยสัมพันธ์หนึ่งรอยยิ้มกันโยมอ่ะยิ้มให้เพื่อนสิโยม ยิ้มแบบสยาม ยิ้มแบบมีเสน่ห์นะโยมนะ ยิ้มหนึ่งครั้งใบหน้าจะเป็นสีอะไรโยม สีชมพู สองครั้งเป็นสีขาวสามครั้งเป็นสีแดงนะยิ้มทั้งวันเป็นสีธัญญา ยิ้มบ่อยเกินไป อ่ายิ้มวันละสามครั้งแล้วมีความสุขนะโยมนะอ่ายิ้มให้กันเหมือนแอร์โฮสเตสโยมอ้าวแบบที่ แบบที่สองคือการสบตาสบตามองที่ตาดวงตาเป็นหน้าต่างหัวใจโยม มองตาเพื่อนเราจะรู้ว่าเขาคิดอะไรกับเราบ้างมองตาคนไข้คนป่วย ดูที่ดวงตาเขาป่วยเขาไข้เขาโรคอะไรมา หกคำพูดต่อไปนี้ จะมาพูดต่อกันทุกวัน ยินดี ขอโทษ ให้อภัย มีน้ำใจ ขอบคุณ สวัสดี ยินดี ขอโทษ ให้อภัย มีน้ำใจ นิ้วมือของเราสู่เพื่อน ส่งความอบอุ่นหรือความในใจหรือสิ่งที่เราอยากจะให้คนที่ยืนต่อหน้าเรามีความสุขเหมือนกับเรา ให้รู้ว่ายังมีคนคนหนึ่งที่เขา เป็นห่วงหรือว่าเป็นเพื่อนเราอยู่นะยังเป็นคนห่วงใยแล้วก็มีคนให้กำลังใจเรา มันพูดให้กำลังใจทุกอย่าง ฉันเป็นคนดีฉันมีความสุขฉันเป็นคนที่น่ารักฉันเป็นคนมีความสามารถฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ มันพูดในแง่บวกทุกวันทุกวันให้กำลังใจตัวเอง แต่อย่าพูดในแง่ลบว่าฉันไม่กล้าฉันกลัวฉันอ่อนแอฉันไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อยแล้ว แล้วก็ต้องเติมกำลังใจกับเพื่อนทุกวันว่าคนทำงาน หน้าที่ดีมากเธอขยันดี เธอมีผลงานเด่นเธอมีกิจกรรมดี อยากให้เธอทำงานกับเราตลอดไป เธอเป็นคนดี ให้กำลังใจกันตลอดเวลาโดยที่ไม่ พูดคำที่ไม่ดี คำพูด ฉันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแล้ว ฉันไม่เคยแคร์ใครหรอก มันไม่ใช่หน้าที่ฉัน พูดเวลาพูดขึ้นมาแล้วเพื่อนไม่สบายใจ แต่เราพูดขึ้นมาว่าฉันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วโดยที่ไม่ รู้สึกถึงหัวอกคนอื่นเวลาเขาฟังเรา ฉันไม่เคยแคร์ใครนะฉันเป็น มีตำแหน่งมีฐานะดีกว่าคนอื่นนะถ้าพูดแบบนี้แล้วก็ไม่สบายใจ มันไม่ใช่หน้าที่
ไปไปไปสู่ฝั่ง ไปให้ถึงฝั่งสวาหา ท่านสารีบุตร สัตว์ผู้จะตรัสรู้พึงศึกษาจริยาใน ปรัชญาปารมิตา อย่างนี้ลำดับนั้นแล พระผู้มี พระภาค ทรงออกจากสมาธินั้น แล้วได้ประทานสาธุการแก่พระอริยอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ว่า ถูกแล้วถูกแล้ว
หน้าตาดีเนาะ เอาส่วนมากเราเป็นคนภาคไหนกันอยู่มีภาคกลางไหมภาคกลาง อ่าภาคอีสาน เยอะเลยภาคใต้ไหมภาคใต้ ไม่มีคนกรุงเทพมีไหม ไม่มีส่วนมากเป็นคนอีสานพระอาจารย์ชอบถามไงทุกที่ทุกแห่ง เวลาเขายกว่าภาคใต้ก็ยกมือภาคเหนือก็ยกมือภาคอีสานยกมือ
อรหันต์เจ้าทั้งหลายย่อมทรงอนุโมทนา อย่างที่ท่านยกขึ้นแสดงแล้วพระผู้มีพระภาคตรัสคำนี้จบลงแล้วท่านพระสารีบุตร พระอริยอวโลกิเตศวร